ตอนที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม พบหน้า เมื่อพวกเขามองเห็นสถานที่ตรงหน้าชัดเจนก็อดไม่ได้ที่จะเบิกบานใจ นี่คือป่าด้านนอกเมืองสีทิศคิดไม่ถึงเลยว่า สถานที่ที่ถูกส่งกลับมาจะใกล้กับเมืองสีทิศขนาดนี้ ไปเถอะกลับไปดูที่จวนก่อนเฟิ่งจิวกล่าวรวบรวมกำลังกระโจนตัวไปทางเมืองสีทิศเฟิ่งจิวในชุดสีแดงพาพวกตู้ฝานกลับเมืองแทบเรียกได้ว่าเมื่อพวกเขาเข้าเมืองมาแล้ว ตกตระกูลใหญ่ในเมืองล้วนรู้ข่าวชาวบ้านในเมืองยิ่งมองพวกเขาด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นแม้พวกเขาไม่ได้เห็นการต่อสู้ในคืนนั้นแต่หลายวันมานี้มีข่าวลือต่างๆเกิดขึ้นในเมืองบอกว่าตระกูลเฟิงผิดใจกับบุคคลที่ร้ายกาจเป็นอย่างยิ่งกลัวแต่ว่าหายนะครั้งใหญ่จะมาเยือนเฟิงจิ๋วไม่ได้สนใจทุกคนในเมืองเพียงพาพวกตู้ฟานมาถึงหน้าประตูใหญ่ของจวนตระกูลเฟิงเห็นประตูใหญ่เปิดอยู่ข้างในมีคนตระกูลเศร้ากำลังช่วยงานเฟิงจิ๋วเดินเข้าไปข้างในเป็นคนแรกสัตว์เฝ้าประตูสองตัวที่นอนขดอยู่ข้างในเห็นเฟิงจิ๋วกลับมาแล้วพวกมันสองตัวล้วนลุกขึ้นและคุกเข่าลงทันทีคืนนั้นพวกมันไม่ได้กล้าออกมากลับไปแอบซ่อนตัวด้วยเหตุนี้หลายวันมานี้จึงกังวลอยู่ตลอดว่าเจ้านายกลับมาแล้วจะคิดบัญชีกับพวกมันเฟิงจิ๋วเพียงมองสัตว์เฝ้าประตูสองตัวแล้วเบินสายตาไปนางคิดไม่ถึงเลยว่าภายในจวนจะมีสภาพเช่นนี้เมื่อมองไปรอบๆไม่ว่ากำแพงหรือพื้นดินล้วนยับเยินเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้แววตาของนางหม่นแสงลงก่อนจะเร่งฝีเท้าเข้าไปข้างใน คุณหมอกลับมาแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนเรียกเห็นเพียงหลังจากคนตระกูลเศร้าที่กำลังช่วยทำความสะอาดเห็นเฟิงจิวทุกคนต่างก้มหน้าและคารวะปล่อยให้นางเดินไปเมื่อพวกตูฟานเห็นสถานการณ์ในจวนพวกเขาสบตากันอย่างอดไม่ได้จากนั้นจึงเร่งฝีเท้าเดินไปข้างในเช่นกันเรือนหลักข้างในเซียนหยวนเมื่อเจอกำลังดื่มชาในลานส่วนเฮ่าเอ๋อเดินเล่นไปมาอยู่ใกล้ๆปากส่งเสียงหัวเราะคิกคักออกมาเสมอซื่อเสวียและมู่ซินสองคนอยู่อีกด้านหนึ่งพวกเขายืนพูดโน้มน้าวอยู่ข้างกายเซียนหยวนโม่เจออยู่เรื่อยๆอาจารย์ตอนนี้ในจวนมีเพียงพวกท่านไม่กี่คนไม่ปลอดภัยจริงๆหากมีศัตรูมาเยือนอาจารย์เพียงคนเดียวจะคุ้มครองพวกเขาได้อย่างไรตามพวกข้ากลับไปอาศัยอยู่บนเขาเถอะอย่างน้อยอยู่ที่สำนักพวกเราก็รับมือไหวใช่แล้วอาจารย์ตามพวกข้ากลับไปที่สำนักสักพักเถอะหากอาจารย์เฟิ่งกลับมาพวกเราค่อยมารับนางกลับสำนักด้วยกันสองคนโน้มน้าวเห็นเพียงเขามีสีหน้าเคร่งขรึมตลอดไม่ได้ตอบความอะไรเช่นกันพวกเขาพลันลอบถอนหายใจ โดยโน้มน้าวมาสองวันแล้วพวกเขามาถึงที่นี่เห็นสถานการณ์ในจวนนี้แล้วตกใจมากจริงๆด้วยพลังของพวกเขายังมีคนกล้ามาหาเรื่องถึงที่ทำให้พวกเขาไม่คาดคิดจริงๆยิ่งไม่คาดคิดว่านอกจากของไฟของอาจารย์เฟิ่งแล้วยังรวมถึงอาจารย์ที่ไม่เปิดเผยตัวตนสนใจอะไรสักเท่าไหร่ผู้นี้และมังกรดำสัตว์โบราณตัวนั้นนี่เป็นเรื่องที่ไม่ว่าใครก็ไม่คาดคิดอีกทั้งไม่พบกันเท่าไหร่อาจารย์ก็บรรลุขั้นพลังแล้วอาจารย์ไม่จำเป็นต้องพูดแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อโบกมือในจวนแห่งนี้มีคนตระกูลเศร้าช่วยเก็บกวาดก็พอแล้วพวกเจ้ามาได้สองวันแล้วกลับไปได้แล้วซื่อเสวียและมู่ซินได้ยินดังนั้นแล้วอดไม่ได้ที่จะสบตากันพวกเขาอยากกลับเช่นกันเพียงแต่ไม่วางใจตอนนี้อาจารย์เฟิ่งมาอยู่ที่จวนหากถึงตอนนั้นนางกลับมาเกิดอะไรขึ้นในจวนอีกควรจัดการอย่างไรพวกเขาเป็นศิษย์ทั้งสองคนตอนนี้อาจารย์มีเรื่องลำบากใจพวกเขายอมไม่กล้านิ่งเฉยคิดแล้วพวกเขาก็กล่าวว่าในเมื่ออาจารย์ไม่ยอมตามพวกข้ากลับสำนักเช่นนั้นพวกข้าจะอยู่ที่นี่ต่อเซียนหยวนโม่เจ๋อกลับไม่ได้ตอบพวกเขา มองแต่เงาร่างสีแดงที่ปรากฏอยู่ในสายตา ตอนที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เยี่ยม ซื่อเสวียและมู่ซินสองคนมองตามสายตาของเขาไป ครั้นมองเห็นเงาร่างอาจารย์ของพวกเขาก็พลันเบิกบานใจขึ้นมา สองคนรีบคารวะและเรียกเสียงหนึ่งอาจารย์เฟิงจิวพยักหน้าน้อยๆและตอบรับมองไปทางพวกเขาครั้งหนึ่ง ฝ่ายซื่อเสวียนและมู่ซินสบตากันหลังคารวะแล้วก็ถอยออกไปเงียบๆ เมื่อพวกเขาไปแล้วเซียนหยวนโม่เจ๋อยื่นมือให้นางช่วงนี้สบายดีกระมังเฟิงจิวยื่นมือไปจับมือเขาไว้เช่นกันปล่อยให้เขาดึงนางไปอยู่ข้างกายเขา สบายดีข้าได้ข่าวแล้วก็รีบกลับมาทันที พวกเขาในจวนเป็นอย่างไรบ้างบาดเจ็บหนักมากใช่หรือไม่ แม่ท่านแม่เสี่ยวเฮ่าเอ๋อเห็นเฟิงจิวกลับมา ยอมโผเข้ากอดขานางด้วยความชอบใจเฟิงจิวยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนจากนั้นอุ้มเขาขึ้นมานั่งบนตักตนเองเสี่ยวเฮ่าเอ๋อเชื่อฟังท่านพ่อหรือไม่เชื่อฟังเฮ่าเอ๋อเป็นเด็กดีเชื่อฟังท่านพ่อ เด็กชายเพียงอยู่ในอ้อมกอดของนางกระพริบตาคู่สวยมองนางเช่นกันทันใดนั้นเขาก็คว้ามือเข้าไปในคอเสื้อของตนหยิบผลไม้สีแดงสดผลหนึ่งออกมายื่นให้เฟิงจิว ท่านแม่กินเห็นดังนั้นแล้วเฟิงจิวก็ลูบศีรษะเล็กของเขาอย่างอดไม่ได้ห้าวเอ๋อเป็นเด็กดีจริงๆนางโน้มตัวลงกัดผลไม้คำหนึ่งยิ้มพลางบอกเขาหวานมากอร่อยมากเขายิ้มดีใจใช้เสียงอ่อนหวานกล่าวว่า ผลนี้ให้ท่านพ่อสิ้นเสียงแล้วเขามองเซียนหยวนมั่วเจ๋อที่นั่งอยู่ข้างๆห้าวเอ๋อเด็กดีไปเล่นกับเหลิงซวงก่อนพ่อมีธุระจะคุยกับแม่เซียนหยวนมั่วเจ๋อกล่าวส่งสัญญาณให้เหลิงซวงอุ้มเด็กชายออกไปได้เด็กชายเชื่อฟังดีมากผละออกจากอ้อมแขนของเฟิงจิวด้วยตนเองหลังจากมองเฟิงจิวแล้วค่อยตามเหลิงซวงออกไปเรื่องในครั้งนี้เป็นเพราะห้าวเอ๋อแต่ตอนนี้ผู้อาวุโสเหมยยังหมดสติอยู่เซียนหยวนมั่วเจ๋อพูดพลางมองนางส่วนพวกเหลิงหวาหลายวันนี้พักรักษาตัวอยู่แม้บาดเจ็บหนักทว่าดีขึ้นเรื่อยๆแล้วสองคนสนทนากันอยู่ในลานครู่หนึ่งรู้รายละเอียดบางอย่างจากเขาที่นี่แล้วเมื่อผ่านไปพักหนึ่งเฟิงจิวก็ลุกขึ้นพลางกล่าวเจ้าไปดูพวกเขากับข้าหน่อยเถอะอืมเขาลุกขึ้นยืนเดินไปยังเรือนของพวกเหลิงหวาพร้อมกับนางเพื่อให้ดูแลได้สะดวกเหลิงซวงให้คนจากตระกูลเศร้าย้ายพวกเขาไปที่เรือนของเหลิงหวานอกจากผู้โสเหมยแล้วฉินซินก็บาดเจ็บหนักเช่นกันตามที่พวกเหลิงหวาเล่าในตอนนั้นฉินซินฝืนบรรเลงเพลงพิณเพื่อช่วยชีวิตพวกเขาเซียนหยวนโม่เจ๋อพูดไปพลางเดินเชื่องช้าไปพลางไม่คิดเลยว่าฉินซินที่นางพากลับมาจะช่วยชีวิตพวกเหลิงหวาในยามคับขันได้ ได้ยินดังนั้นแล้วเฟิงจิวพยักหน้าด้วยพลังของนางยังไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นกระนั้นยังเล่นพิณรบกวนจิตใจพวกเขาได้เห็นได้ชัดเลยว่าผลกระทบย้อนกลับรุนแรงเป็นอย่างยิ่งยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ถือว่าดีมากแล้ว สองคนสนทนากันถึงเรือนของเหลิงหวาเมื่อเข้าไปข้างในแล้วก็เห็นซื่อเสวียกับมู่จินสองคนอยู่ข้างในเช่นกันอาจารย์ทั้งสองคนเรียกเสียงหนึ่งจากนั้นก็คารวะทั้งสองก่อนถอยออกไปอยู่ข้างๆเฟิงจิวมองพวกเขาสองคนแล้วกล่าวพวกเจ้ารอก่อนข้ามีเรื่องจะสั่งพวกเจ้าครับพวกเขาตอบรับรออยู่ในเรือนเซียนหยวนมั่วเจ๋อและเฟิงจิวเข้าไปในห้องของเหลิงหวาอีกฝ่ายลืมตาขึ้นมาแล้วหลังจากได้ยินเสียงของนางตอนนี้เห็นนางเข้ามาย่อมเผยรอยยิ้มบนใบหน้าพยายามลุกขึ้นนั่งบนตัวยังมีแผลนอนลงดีกว่าเฟิงจิวบอกก่อนจะก้าวไปข้างหน้า